สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะไม่ได้มาเล่นเกม แต่ว่าผมถูกบอกเลิกตอนตี 3ณบ้านหลังหนึ่ง ตอนตี 3ฉันต้องการหย่ากับคุณ ทำไมล่ะที่รัก ผมไม่ดีพอตรงไหน ฉันไม่รู้ เอาจุดจุดจุด ก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปหาใบยามา เอา โอ้โหเริ่มเกมมาเป็นซีนอารมณ์นะครับดราม่ามาก ผมถูกลูกรักและไวฟูที่ไว้ใจไล่ออกจากบ้านตอนตี 3คิดดูสิว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน โอเค เป้าหมายของเกมคือพยายามหาทางเลิกกับไวฟูให้สำเร็จ เอ้ยมีตังอยู่ใต้โต๊ะด้วย เอาว่ะร่ำรวยแล้วทีนี้ เหมือนจะมีร้านบางอย่างเปิดอยู่ตอนตี 3นะครับ มาดูกัน เอ้ย นี่มันใบหย่านี่นา เอ้ย นายนะ อยากได้ใบหย่าที่ถูกกฎหมาย 100% ไหม มันจะทำให้นายน่ะ ได้ทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัวเพียงคนเดียว เฮ้ย เจ๋งโพดเลยครับพี่ อยากได้ครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น เอาโค้ดของนายมา โค้ดอะไรครับพี่ อ่ะ เข้าร้านสะดวกซื้อของเราดีกว่า มีทาโก้ขาย พร้อมกับพิซซ่าเหรอ ผมไม่รู้ว่าคืออะไร เฮ้ย ของฟรีในวันนี้ นี่ ของฟรีต้องกินเยอะๆ เย้ อู้ นี่มันใบหย่านี่นะ แล้ว ว่าแต่ทำไมใบหย่ามีขายในร้านสะดวกซื้อ เอาหยิบมาได้ด้วยนะครับ ว้าว เท่านี้เราก็ได้ใบหย่ามาแล้ว แถมยังขโมยเงินในร้านมาได้ด้วย เจ๋งแจ๋ว กลับบ้าน อ้าว เฮ้ย ไม่นะ สวัสดีครับคุณตำรวจ คือว่ามีคนขโมยของที่ร้าน <laughs> ในโลก Roblox มีตำรวจด้วยเหรอ ไม่คุณตำรวจ ผมไม่เคยเล่น Roblox มาก่อน ผมไม่รู้ว่ามันต้องจ่ายตังค์ อย่าจับผมเลยนะครับ ฉากจบขี้ขโมย ได้เวลาที่คุณจะติดคุก ไม่ สรุปว่ามันคือเกมปั่นๆ มีหลายฉากจบนะครับ เราน่าจะต้องไปหาตังค์ซื้อใบหย่ามาให้ได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าขโมยตังค์ในร้านก่อนเลย เปิดตู้เปิด เฮ้ย เอาเฮ้ยนี่ตรงนี้ก็มี เอาว่ะ ช้อปปิ้งในร้าน อุ้ยจุกในซอก ตอนนี้คุณมีตังค์12 บาท เย้ ผมซื้อใบหย่าได้แล้วเอ้ยจึ๊บ ขอบคุณที่ใช้บริการ อย่างน้อยก็ได้ใบหย่ากลับบ้านแล้ว <laughs> จุงเป็นหมาเลย ได้เวลากลับบ้านแล้วไปหย่ากับเมีย เอาว่าแต่เมียอยู่ไหนออนเกือบหลงบ้านแล้ว ที่รักผมกลับมาแล้ว ผมจะไม่กลัวคุณอีกต่อไป เซ็นนี่ซะ ขอบใจนะจ๊ะเฮ้ยเสร็จแล้ว พ่อกับแม่แน่ใจนะครับ แน่ใจสิ เอาคืนไป ขอโทษนะเจ้าตัวน้อย เอาล่ะ พ่อต้องเซ็นหย่า นี่ มันคงจบแค่นี้แหละนะ ลาก่อน ฮะ ไม่นะพ่อ อยากกินไอศครีมไหมลูก เอา ฉากจบหย่ากันได้สำเร็จ โอ้แล้วแบบนี้เจ้าไอโตะจูเนียร์จะอยู่ต่อไปได้ยังไงอะเขาต้องเป็นเด็กไม่มีพ่อนะ ผมว่ามันต้องมีฉากจบที่ดีกว่าในเกมนี้ เดี๋ยวเรามาตามหากัน อันนี้บ้านใครเนี่ย เข้าไม่ได้ต้องมีกุญแจ โอ้แถวนี้ก็มีตังค์ให้เก็บเดี๋ยว ไอคนเมืองนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมเขาทิ้งตังค์เรี่ยราดแบบนี้ โอเค เราร่ำรวยนะครับ หน้ากาก ฉันต้องการความรู้อะ เฮ้ย อูนี่มันร้านลับ เอาว่ะตอนตี 3ไหนดูซิว่าขายอะไร ผมอยากให้คุณมาจอย Roblox ห้อง โอ้มีโปสเตอร์ด้วย ถูกบอกเลิกตอนตี 3เอาแสดงว่าโปสเตอร์นี่ก็คลิกได้เหรอ ฉันอยากให้คุณจอย Roblox แล้วนี่หน้าใครครับเนี่ย คนสร้างเกมเหรอ ตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อของนะครับ เอาเป็นว่าเดินเล่นก่อนละกัน เอ้ย ผมเจอน้องหมา หมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลย เอาเป็นว่าผมจะเอาตังค์ทั้งหมดที่ได้มา ไปซื้ออาหารหมา โอ้มีเพลงขึ้นมาด้วย ถึงลูกเมียจะไม่รัก ไม่เป็นไร ผมเจอหมาตอนตี 3เอา แล้วเอาอาหารหมา เอ้ยนี่ไงใส่อาหารหมา ไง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 หมา หมาเป็นก้อนจริงด้วย เอาเลยกินเลยเจ้าหมา งำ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 อร่อยไหม อ่ะ แล้วไงต่อ เฮ้ย อยากจะมาอยู่ที่บ้านพี่ไหมหมาน้อย หมาน้อย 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 หมาไม่หมา นี่บอกนะผมเสียเงินทั้งหมดฟรี สรุปคือผมเหลือเงินอยู่แค่3 บาท ผมเลยตัดสินใจซื้อพิซซ่ากลับบ้าน <laughs> อันนี้พอได้พิซซ่ามาด้วยลูก นี่มันพิซซ่าแช่แข็งนี่นา ผมจะกินพิซซ่าดิบได้ยังไงครับ ครีแตก <laughs> ฉากจบพิซซ่าดิบหวัดดีพี่ชาย คือว่าในร้านพอจะมีไมโครเวฟบ้างไหมครับ เฮ้ย นายทำอะไรน่ะ โอ้โอด้วย <laughs> เอาทุบ โอ้บุกเข้ามาอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ ร้านนี้มันทาสแมวนี่เอง มีรูปแมวเลีย แมวกลมก็มี <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มัน อุ้ยผมได้ชุดพนักงาน เย้ ผมใช้ลิฟต์ได้ไหมครับ เฮ้ยลิฟต์รอด้วยเดี๋ยว ขอดูข้างบนหน่อยนะครับว่ามีอะไรเฮ้ยข้างบนข้างอุ้ยเดี๋ยว เอานี่ผมโดนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวผมโดนดูดขึ้นมาบนร้านอ้าว ผมติดกับค้อนผมจะออกจากตรงนี้ได้ยังไงไม่ เฮ้ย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 จุ๊บปุ๊บออกก่อนพ่อหนุ่มออกจากตรงนี้ถ้าผมออกจากตรงนี้ไม่ได้ผม ออกไม่ได้ก็ออกเกมแล้วกัน เอ้ยหรือว่า ลิฟต์มันมีไว้ใช้แบบนี้หรือเปล่า นี่แบบนี้ถึงจะลงได้นะครับ <laughs> ประกาศตามหาคนหายอีกแล้วและ อันนี้คือพนักงานคนอื่นล่ะ มีหมวกแดงหมวกเขียวเฮ้ยเก็บตังก่อนไม่รู้แหละอะไร บอสก็คือบอสและบอสคนเดียวเท่านั้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันเตาทำอาหาร โอเคผมมีความคิดดีๆแล้วผมจะซื้อพิซซ่ามาไง และเอาพิซซ่ามาอุ่นบนเตานี้จะ เพื่อลูกเมียจะได้กินพิซซ่าอร่อยๆเฮ้ยแต่ว่าได้อยู่ผมได้พิซซ่ามาแล้วเย้ ถึงจะยากลำบากก็ตามแต่ผมก็ลากพิซซ่ากลับมาบ้านได้สำเร็จ เฮ้ยนี่ขอให้อร่อยปึ๊บปึ๊บ โอ้ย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  อร่อยไหมอ๋ออร่อยมากเลยล่ะอร่อยจนฉันไม่อยากจะเลิกกับคุณแล้ว ใช่ครับพ่ออยู่กับพวกเราต่อไปนะ นี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้องพิซซ่า ending อันนี้คือ good ending ใช่ไหม เย้ในที่สุดก็ได้กลับบ้าน ถ้าผมซื้อของกลับบ้านนี่คือฉากจบจะไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ ลองดูเอานมไปกลับบ้านบ้างนะครับ ไงนี่ผมมีนมมาฝากหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ไอโตะเทพซ่า นี่คุณมาผิดเกมหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนอะไรนะครับอันนี้เป็นฉากจบ Easter egg นะครับแบบว่ามันมีเกมชื่อไปซื้อนมตอนตี 2เราไปซื้อนมตอนตี 3นี่คือผิดเกมอย่างแน่นอน ฉากจบนม แบบนี้ก็ได้เหรอ เอารอบนี้ลองซื้อทาโก้บ้าง เย้ นี่ที่รักผมมีทาโก้มาให้ ดูนี่นะ อับราคาดาบ้าฮะ ฮ่าฮ่า ลองไปดูข้างนอกสิข้างนอก เฮ้ยโอ้โหฝนทาโก้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยดูนั่นสิ ภรรยากับลูกยิ้มท่าทางมีความสุข พ่อหนุ่มมนต์ดำ <laughs> แล้วครอบครัวของเราก็ ก็กลับมารักกันอีกครั้ง เหรอ ฉากจบทาโก้เมจิกแมนผมไม่เข้าใจอะไรในเกมนี้เลย รอบนี้มาลองสำรวจโลกใต้ร้านบ้างนะครับมาดูว่าข้างใต้ร้านนี้มีอะไรอยู่บ้าง ประตูนี้ไปไหน โอ้ นี่มันบอสนี่นาขโมยเงินบอสบอสไม่ว่าหรอก มีอะไรไปถามคนอื่น ไม่เห็นเลยว่าฉันไม่ว่างนะไม่เห็นครับบอสขอปีนขึ้นโต๊ะหน่อย <laughs> อย่ามากวนฉันเฮ้ยบอสดูอะไรอยู่อะเอ้า ดูจอดำนี่ ทำไมบอสไม่ดูช่องพี่ไอโตะล่ะครับ ไปทำงานไม่ไปครับ <laughs> ไม่มีฉากจบโดนบอสไล่ออกเหรอโถน่าเสียดายนะครับผมแบบคลิกรัวๆ เฮ้ยตรงนี้ ต้องใช้ไขควง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเจอกุญแจ ลองไขดูหน่อยละกันเฮ้ย นี่บ้านใครครับเนี่ย ห้องใต้หลังคา มีบัตรบางอย่างอยู่ ฮึบ ไม่มีอะไรเอ้า เอานอนได้เฉย <laughs> วัด โรนิวรายงานเอามีการปล้นร้านค้าเมื่อคืน เอานี่มันข่าวเรานี่ เฮ้ นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย มีลูกกลมๆอันใหญ่ผมจะลองผลักมันขึ้นไปดู 5 ชั่วโมงผ่านไปผมยังคงผลักลูกบอลนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ้ย ผมเห็นขีดบางอย่าง หรือว่านี่จะเป็นทางออกเย้ อ้าว แล้วทำไมจบแค่นี้อ่ะ กว่าจะได้ฉากจบเมื่อกี้มาคุณรู้ไหมมันยากลำบากแค่ไหนผมนี่ยอมใจด้วยการซื้อขนมปังกลับบ้านเลย นี่ขนมปังรับไป <laughs> ปลายังไงวะเนี่ยงำคุณให้ขนมปังกับพวกเรา ขนมปังนั้นทำมาจากแป้งโดวงเล็บข้าวสาลีและก็น้ำ ด้วยการอบมันเข้าด้วยกันนี่เป็นอาหารแห่งประวัติศาสตร์ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกเป็นอาหารที่สำคัญมากๆกับอารยธรรมของการไดเอทเป็นอาหารที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์เคยทำมา โอ้ผมว่าผมปวดหัวกับเกมนี้มาก นี่มันกุญแจสีม่วง เอ้ย มันไขบ้านตรงนี้ได้นี่นาเข้าไป เยียบอันทำไมใครวางเก้าอี้อย่างนี้ เอ้ยข้างใต้เก้าอี้ มีกุญแจสีน้ำเงินว่าแล้วคนในบ้านจะเห็นเราเป็นหัวขโมยไหมเนี่ยดูแบบเข้าบ้านคนอื่น อ่ะไข ปึ๊บ เฮ้ย 0356 เอ้ยนายน่ะ นายอยากจะหย่าแบบถูกต้อง 100% ไหม มันจะทำให้นายน่ะได้เงินทั้งหมดของครอบครัวนาย เอาโค้ดของนายมาให้ฉันสิ เฮ้ย 0356 ไป นี่ครับ เฮ้เฮ้ โอ้มันเป็นของนายแล้วล่ะรับไป ยี่ผมได้มาแล้วใบหย่าแบบถูกต้องตามกฎหมายแน่นะ สวัสดีอีกครั้ง เซ็นนี่ซะนี่ ขอบคุณ ชึบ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 แน่ใจนะครับแม่ แน่ใจจ้ะ ขอโทษนะเจ้าตัวน้อย นี่แน่พ่อเซ็นบ้างฟึบ ฮะ หัวเราะชั่วร้ายด้วยแกติดกับฉันแล้วล่ะฮะ อะไรนะ ฮะ เงินทั้งหมดของแกจะต้องเป็นของฉันแต่ว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไง <laughs> ซาโยนาระ <laughs> แกมันไอชั่วไอสารเลว อย่าแบบผิดกฎหมายคุณพ่อปีศาจ ก็คือหลอกเอาเงินภรรยาแล้วก็ลูกสุดที่รักมาหมดเลย ต่อไปลองซื้อพายกลับบ้านบ้างนะครับ ว่าจะถือควายพายคว่ำ <laughs> หัวเราะเอ้า <laughs> แกกล้าดียังไง กล้าดียังไงที่ทำแบบนี้กับฉัน อันนี้คือไม่พอใจไว้ฝูปลาพายอัดหน้า ต่อไปเป็นโคล่าบ้างนะครับของฟรี ดูสินี่ผมได้โคล่ามา หืม ใครมาครับเนี่ยอุ้ย พี่เป็นใคร คือว่า <coughs> ผมหิวน้ำมากเลยครับ อ่ะงั้นนี่เอานี่ไปนะครับ ขอบคุณครับโอ้ ในที่สุดก็ได้เข้านอนสักทีเอ้า อันนี้ก็เป็น Easter egg เกมอื่นเหมือนกันไปซื้อเครื่องดื่มตอนตี 3เอาอันนี้อะไรเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย คืออะไรอู้ เอ้าเราหยิบรูปแมวมาได้ นี่ดูสิผมได้อะไรมา รูปแมว ทำไมล่ะ พวกเราจะต้องการมันไปทำไม ก็อุ้ย มันมีแสง นี่ไง ทำไมมันถึงส่องแสงล่ะเนี่ย นั่นคือฉันเองเจ้าบื้อเอ้ย นั่นคือรูปภาพของฉัน โอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ขโมยมา ขอบใจ แปลกจังเลยนะทุกคน นี่ผมเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย ไหนดูซิมีอะไรในกล่องปึ๊บ หน้านี้ ระเบิดซีโฟ โอ้ผมรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ ฮิฮิอยากเลิกกับฉันนักใช่ไหมแต่ฉันไม่เลิกฉันไปซื้อโซฟีแบบกระชับมาให้เธอแล้ว ที่รักนั่นไม่ใช่โซฟีนั่นมันซีโฟ <laughs> ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ขัน เพียงเท่านี้ครอบครัวของเราก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ในนรกกันนะ <laughs> ในที่สุดผมก็ปลดล็อกไอ้นี่ได้เงียบ มีอะไรข้างในครับเนี่ย ถังสีผมว่ามันต้องใช้ไอ้ตรงตู้กดน้ำอย่างแน่นอนอ่ะ เพ้นสีใหม่ The Epic Drink ลูกรักนี่พ่อมีของมาให้เอ้ย อะไรครับนี่พ่อนี่มัน ผมรู้สึก ลูกเอาลูกแตกเอา ไม่ ฉากจบ Epic Drink มีคาเฟอีนเยอะเกินไป อันนี้อะไร ขนมปังเน่า <laughs> นี่ที่รัก ขนมปังฉันไม่แน่ใจว่ามันกินได้ไหมอ่ะ เขียวทั้งตัวเอาจะเขียวทั้งบ้านแล้ววัด เอาเขียว เพราะมันจะเน่าขนาดนี้ กุ๊ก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 ฉากจบขนมปังเน่าต่อไปลองซื้อถั่วอันนี้ ที่รักผมเอาถั่วกลับมาด้วย ถั่วเลยครับ โอ้เดี๋ยวลูกแรปไปเพราะอ่านไม่ทันปุ๊บ นี่อะไรกันเนี่ยโอ้ลูกเราตัวเรืองแสง เอา ไม่ลูกกลายเป็นถั่ว ฉากจบ อะไรเนี่ยผมเจอกล้วยเฮ้ เอามาทำไมก่อนไม่รู้ วู้ฮู้ที่รักผมไม่อยากกับคุณแล้วแต่ผมมีกล้วย <laughs> ดูซิว่าผมมีอะไรนี่ผมมีกล้วยกินซะลูกกินเลยง่ำ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีอึกกลูก ฉากจบกล้วยลูกกลายเป็นลิง เอ้ย มีปืนซ่อนอยู่ เอ้ย เสร็จผมละทีนี้ หยุดอย่าขยับ นี่คือการปล้น ส่งเงินทั้งหมดของแกมา โอเคครับพี่ เอาไปเลย ผมมีเท่านี้แหละ ไงทีนี้ผมก็ได้เงินทั้งหมดของร้านมา ฉากจบปล้นและหนี <laughs> แต่ถ้าคุณคิดว่านี่มันยังซอฟต์ๆแล้วก็ ผมยังสามารถเอาปืนกลับไปที่บ้านได้ด้วย ฮะ ผมขอชีสเบอร์เกอร์ได้ไหมผมหมายถึงยกมือขึ้น นี่มันอะไรอ่ะทำไม ก็เพราะว่า นี่พ่อทำอะไรนะครับ คุณบ้าไปแล้ว นี่ไม่มีใครจริงจังกับฉันเลยใช่ไหมเนี่ย ยกมือขึ้น ฉันไม่ยก ได้ ถ้าไม่ยกแล้วก็ผมยิง นี่ อ้าว ปืนปลอมนี่ <laughs> ปลอมยิ่งกว่าเปลือกกล้วย ผมหมายถึง นี่คุณจะบอกว่าผมไปปล้นร้านด้วยปืนปลอมมาเหรอ <laughs> ฉากจบนี้มัน ผมว่าอันนี้ฮาสุดในเกมแหละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมว่ามันต้องมีฉากจบของไอ้หน้ากากนี่แน่เลย เราน่าจะต้องใส่หน้ากากแล้วก็ไปอ่านหนังสือเฮ้ย ไอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เวิร์บ อยู่ๆร่างกายก็เปลี่ยนไปเอา ในตอนนี้ผมคือแฮกเกอร์แล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วผมเอาแฮกเกอร์มาทำไม เอาแฮกเกอร์กลับบ้านเหรอ เอากลับบ้านไม่ได้นะครับเฮ้ยเจ้านายเล่นอะไรอยู่น่ะ ผมขอดูหน่อย Hacker Man ฮ่าฮ่าฮ่า อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียว ฉันก็จะรวย แฮกร้านก็มา โอ้ ฉากจบลับที่หนึ่ง Epic Hacker Man ผมว่าไอ้ร้านขายของนี่มีความลับเยอะมาก มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในช่องลมแน่ๆ มาดูกันเฮ้ย โอ้โห รู้สึกมันเป็นสายลับมุดอยู่ในช่องลม เฮ้ย มีทางลงไปด้วย ว้าว มันจะพาผมไปที่ไหนกันแน่ นั่นอะไรน่ะ วิทยุ แล้วก็บันได มีเก้าอี้ด้วยนะครับทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะ บันไดเอาปีน <laughs> อ๋อ วางอย่างนี้ โอเค และสิ่งที่เก็บซ่อนไว้ในร้านนั้นก็คือ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ตุ๊กตาหมี โอเค ผมเอาหมีกลับบ้าน <laughs> นี่ผมมีของเจ๋งๆมาด้วย ใครครับเนี่ย ฮ่าฮ่าเท็ดดี้เอ้ย เอาลูก เกิดอะไรขึ้นครับแม่ แม่ก็ไม่รู้จ้ะ
Magic.
ฉากจบมิสเตอร์บีน คือมิสเตอร์บีนลากผมไปเหรอ เอาจริงคือยิ่งเล่นหัวยิ่งปวด ผมอาจจะแก่เกินกว่าจะเข้าใจมุกพวกนี้ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของประสบการณ์การบอกเลิกตอนตี 3เอาจริงคือผมยังเก็บฉากจบไม่ครบเลย แต่พอเถอะ <laughs> พอ ผมรู้สึกว่าผมควรพอเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบดูกันหรือเปล่านะครับ คือเกมมันมีกลิ่นอายความ dark นิดหน่อยแล้วก็ปั่นๆ แต่ว่าก็ไม่เชิงว่า horror ซะทีเดียว ยังไงก็ตามถ้าชอบผลงานเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ แบบว่าถ้า work ก็อาจจะหาเกมแบบนี้มาเล่นต่อ ถ้าไม่ work ก็ช่างมันเถอะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต และนี่เป็นประสบการณ์ที่อีหยังวะที่สุดใน Roblox ของผม ไว้เจอกันคราวหน้า bye bye ครับ